น้ำมันที่ช่วยลดไขมันเลวและช่วยต้านแก่ขั้นเทพ นั่นก็คือน้ำมันปลาหรือว่าโอเมก้า 3 ที่เราเคยได้ยินกันสำหรับความพิเศษของน้ำมันปลาของนิวทริไลท์ก็คือ มาจากปลาทะเลน้ำลึกจากธรรมชาติ ที่ได้รับการรับรองโดยองค์การ FOS หรือว่า Friend of Sea นะครับ ซึ่งการจะได้ตราสัญลักษณ์นี้ วัตถุดิบที่ใช้ต้องมาจากแหล่งที่ช่วยปกป้องระบบนิเวศทางทะเล และมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าน้ำมันปลาขวดนี้มีคุณภาพและก็ปลอดภัยแน่นอน ในน้ำมันปลาของนิวทริไลท์ก็จะมี AHA EPA แล้วก็ DHA นะครับ ก็จะช่วยเรื่องการลดไตรกลีเซอไรด์แล้วก็เพิ่ม HDL หรือว่าไขมันดี นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงเรื่องข้อเสื่อมหรือว่าไขข้ออักเสบ บำรุงสมอง บำรุงสายตา และที่สำคัญน้ำมันปลายังช่วยลดการอักเสบในร่างกายทำให้ช่วยป้องกันโรคเสื่อมต่างๆ แล้วก็ช่วยเรื่องของการชะลอวัยด้วยนะครับ เทคโนโลยีที่สำคัญของน้ำมันปลาของนิวทริไลท์อีกอย่างก็คือเรียกว่าเซตคือการเปลี่ยนอนุภาคของน้ำมันปลาขนาดใหญ่ให้มีขนาดที่เล็กลงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดีขึ้นถึง 3 เท่า ในคลิปก็จะเป็นตัวอย่างของน้ำมันปลาทั่วไปที่จะลอยอยู่เหนือน้ำแต่น้ำมันปลาของนิวทริไลท์ก็จะรวมกันเป็นเนื้อเดียวเลยนะครับทำให้ง่ายต่อการดูดซึมเอาไปใช้ในร่างกายนะครับเริ่มต้นดูแลสุขภาพได้ง่ายๆ ด้วยน้ำมันปลาจากนิวทริไลท์ถ้าสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักบ้านเขียวหรือคลิกลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์มาได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจิ้นจากช่องปั้นหุ่นคู่จิ้น